ได้เป็นคู่เป็นคู่เลยอันนี้เนาะ จับมือกันเป็นคู่เป็นคู่มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โหน้องแกมกากับน้อง ปลา เลย อ่าใช้น้องกุ้งน้องก้อยด้วยค่ะ อ่าโธ่เด็กๆเฮ้ยเด็กๆจะลงเลิกเด้อโอ้ยโอ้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  ว้าโธ่ จะลงเลิกได้เด้อ เออ โอ้ อ่าโธ่ พากันจับมือกันอยู่ ปลาลงมาแล้วเด้ เฮ็ด ตุ้มโอ้โอ้มาสิโตก่อนกันเอาเอา โอ้ คักคักไปดอกเนาะมวนมวนเอา ไม่ได้พาน้องๆคนมาเพื่อนผ่อนคลายเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัดภาพมาอีกที่ผ่านนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสวนน้ำสุรินทร์สุขพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ผู้แสบผู้สาว <laughs> อ่าโอ้เด็กๆเนาะโอ้ เพิ่นจอดรถใช้สาวลี่จ้ะ โทรหาเพิ่นบ่ เบิ่งก่อนสิลองโทร ลง ลงกันแล้วบาทนี้ ใช่ อืม มาติดลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
ก่อนลงอาบน้ำคันที่อาบเลยบอกก็ได้อย่าเพิ่งโดดเลย <laughs> โดดลงรถเรียบร้อยเลยไม่ทับเลย
ดูสิเอาอีกแล้ว <laughs> น้องผมมาเลยเนาะ
ดีใจเนาะอาลินม่วนเลย ปลาขึ้นเครื่องพวก
แม่น
พาชิก้าคือ
เมียตุคำอย่าขึ้น ให้ตุคำพาขึ้น
ขึ้นไปยังกันน่ะ
โอ้บ่ได้ดอก
ค่อยจะขึ้นย่างรอ
ไปอาบน้ำก่อน
มันแดดออกจะขึ้น มันแดดด้วยนะคะต้นจำปา
เด็กๆมา มาแล้วพี่มาพี่มาพี่
ไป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 อาบน้ำ
โอ้ยสบายดีเด้อเด็กๆ เอสบายดีกันเบิดมื้อมื้อนี้อยู่นำกันเนาะ อ่าไป
มีแต่เด็กๆเลยบัดนี้
เออ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกบรรยากาศเนาะตอนที่น้องๆเพิ่นลงไปเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย โดย ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะคนหลายอีหลีอันนี้ อึ๊บอึ๊บ อ่าโธ่
เดี๋ยวผมบ้านผมกับผมผมผม พี่มาพี่มาพี่
เอาของมาไว้ก่อนเด็กๆปะ
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่มาทักพี่
ป้าได้เป็นคู่เป็นคู่เลยอันนี้เนาะ จับมือกันเป็นคู่เป็นคู่มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โหน้องแกมกากับน้อง ปลา อืมโห พี่น้องเอ้ย อ่า
ไอ้มันกลัวน้ำ
ชาบัวกับพี่ออสก็ลงเลยเล่นเลยเล่นด้วยกัน
มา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 อยู่นี่กันถ่ายรูปเอา
อืม
พี่พี่ไปยืนด้านข้างลูกๆหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
อ่าเธอ
อยู่กลางๆก็ได้
อยู่ทางกลางเลย
อ่าแนวมากล้องเด้อหนึ
เอ๊ะ หนึ่งสอง
่ง สองสามโอเคอีกรูปหนึ่งเด้อ หนึ่งสองสามเอา
โอเค
นี่เอาตัวนี้บ่
แม่นต้นนี้แหละมันจะยาวจังอันนั้นนี่
หนึ่งสามแปดเด้ออย่าลืมเด้อ หนึ่งสามแปดอ่าเลขเลขมือนี่เนาะ
โมแมนโมแมนเลขมือดีบ่ออกมือนี่
เอา
มืออื่นมืออื่นเนาะ
ไป
เอาเอาไผมียังก็เอาแกะมาไว้นี่เสื้อแขนยอกแขนยาวเครื่องเอามาไว้ เออไม่เอามาไว้ก่อน
โอ้ยจะชิโดดน้ำหรือบ่
<laughs>
เอาเอาเอา
เออไปไปพากันไปลิ้นไป
เอาถอดแล้วพี่น้องถอดแล้ว
อืม
ไป
มา มาพี่น้องเนาะ เออ ขึ้นไปเลยพี่น้อง อืม โอ้ไปแล้ว เด็กๆเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงเลิกหลายเด้อ อย่าพากันลงเลิกหลาย <laughs> เออ อ่ะพี่น้องเนาะให้น้องๆเพิ่นลิ้นก่อนครับ เดี๋ยวทางน้องใจกับสิพาให้เพิ่นไปรวมพี่น้องเอ้ย อึ๊บ
เอาเอากุญแจใส่ดีๆโหลดกุญแจครับผม
เอามาแท็กซี่นี่
ครับ แป๊บนึง คือมันมันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ กระโดดลงไปมันคนว่ายน้ำไม่เป็นสักคน ผมก็เลยกระโดดลงไปช่วยครับ ผมก็เลยกระโดดลงไป
โอ้พี่น้องเอ้ยปูป้าคนแล่นมาเต็มเลยบาทนี้ ป้าโธใช้น้องกุ้งน้องแก้มบอกเพิ่นบ่ให้ลงเลิกเด้อ เออปูคนหลังมาเนาะเพิ่นเนาะ คือบอนนี่นี่มันสิเป็นคลื่นคือว่าเป็นนาแบบว่าคล้ายๆแบบทะเลเนาะเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นสิเปิดคลื่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมปูน้องปูน้องปลา อ่าคนหลังมาแล้วบาทนี้น้องเอ้ย สะบัวบุลงบ่ไปได้ไหมไปได้ไหม <laughs> อ่าน้องผม น้องกุ้ง สาธุ
มันยังขึ้นขึ้นสิบห้าบ่นี่ฮะ
แม่น
แห้งเติบบ่
ก็บ่แห้งปานใด
อ๋อฮ้อนฮ้อนบ่บ่อนเฮายืนนี่ ยืนก็ได้เนาะอ๋อเจ้าเจ้าก็พาลูกมาเที่ยว
เด้อพี่น้อง คือ ป้าตู้คำหนังคือพระเอกแค่นี่ อ๋อ หนังเท่เลยนะจ๊ะเนาะ
ฮ้อนตู้
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเสร็จอะไรบาทนี่ เจ้าคือบ่ลงอะนะ <laughs> อืมนี่แต่เด็กน้อยเนาะเพิ่นมาลิ้นพาลูกพาหลานมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ยังยังจังหน่อยจังหน่อย นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ โอ้พี่น้องเลยเนาะ ปลาโทบุ ให้กว่าทะเลอันนี้เนาะปลาไอ้ตุคำเคยลิ้นบ่อันนี้ โอ้พี่น้องเลย อ๋อผุนเปิด เมื่อกี้ลงไปถ่าย โอ้พี่น้อง ครับครับ ฝากทุกคำก็ได้แป๊บนึง เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆนะพี่น้องเนาะโอ้ เบิ่งพี่น้องเลย อ่าใส่น้องกุ้งน้องก้อยด้วยสะ อ่าโธ่เด็กๆเฮ้ยเด็กๆจะลงเลิกเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ ว้าโธ่ จะลงเลิกได้เด้อ เออ ลิ้นรอดพักกันลิ้นแถวนี้แล้วบ่ลงเลิก โอ้พี่น้องคืนแห้งเติบได้ผู้ บ่ไปใกล้ขี้หินเด้อย่านย่านน้ำมันผัดมาใส่ขี้หินเด้อ เออ ใส่ใส่ยืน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 มายืนใกล้ๆกัน ยืนใกล้ใกล้ๆกันเก็บ หนึ่งสองยืนดีๆเด้อหนึ่งสองสาม โอเค กอดเอากันกอดเอากันเด้อหนึ่งสอง โอเคไปลิ้นรอดวันนี้ลิ้นรอด โอ้พี่น้องเนาะ <laughs> น้องกุ้งน้อง โอ้ อ่าโอ้ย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  บรรยากาศพี่น้องเลย โอ้ ขากล้องคอยขากล้องคอยขากล้องคอย โอ้โอ้โอ้ อ่าโธ่ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ อ่าบรรยากาศ เด็ก โอ้ เปียกหมดแล้วคอยนี้เปียกหมดแล้ว มาลินน้ำผลบ่ได้ส่งมาพี่น้องเลย อ่า อ่ะอ่ะ นี่แหละน้องเนาะ ลอยนะแม่นะพักคือมาพากันลอย ลอยบ่เป็น เออ โอ้ยโอ้ยป้าน้องปลา เออพี่น้องเลยเนาะ โอ้โอ้ อ่าโธ่ อ่ะนี่แหละพี่น้องเลยเนาะให้น้องๆเพื่อนลิ้นบ้านนี้น้องสุดท้ายก็ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเลย เออโธ่ อ่าโธ่ อันนี้คือเพิ่นเปิดเป็นนาแบบว่า ประมาณสามนาทีคือว่าสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นจะปิดพี่น้องเลย อืมไปประมาณ ไปหาทีมงาน โอ้ อ่า อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นจะลิ้นอยู่หั่นเนาะบอกเพิ่นแล้ว อ่าบ่ให้พากันลงโลกลงเลิกพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อเด้อเด้อ บรรยากาศฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะพากันมาลิ้น อ่าโธ่ พาน้องปลาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย พากันจับมือกันอยู่ แห้งเติบพี่น้องเอ้ยนอนน้ำนี่พวกว้าจนปิวจนล่มเลยน้องกุ้ง อ่าโธ่ เอาพี่น้องเลย โอ้ป้าโธ่ แห้งเลยขนาดบ่ได้อยู่เลิกเด้ฮะ เกือบคอย เกือบคอยละเกือบลอย ยังตัวเด่นมาเบิ่งเกือบไปคอยเลย
เหยียบไปอยู่ได้ประมาณนั้น้
โอ ยจะมาเบิ่งเกือบไปคอย
ถือเอาถือเอา ถือเอาถือเอา
พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยป้า เพิ่นเปิดจักนาทีเด้นี่เนาะ เนี่ย โอ้ตุซิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลอยบ่คือไปยังล่ะนะ อืมเดี๋ยวเอาเกิบไปไว้ก่อนพี่น้องแป๊บ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ห่วงอยู่ครับ
ยัง เป็นยังอันนี้จม
ห่วงอยู่
เอ้ย ผูกปลากันไปแล้วผูกผูกผูก โอ้ อ่าตัว ยังนะน้องกุ้งเห็นยังนะ น้องกุ้งน้องแกมพี่น้องเลยเนาะอืม อืม โอ้แห้งงี้ได้พี่น้องเนาะ น้องคืออันนี้เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่สองสามปี คือว่าสี่ห้าปีพู้นแหละพี่น้องเลยเนาะ น้องตุไซเคยมาลินตั้งแต่ตอนยังน้อยพู้นแหละ โอเคให้น้องๆเพิ่นลิ้นก่อนซะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวจังหน่อยน้องๆเพิ่นไปพุ่นเดี๋ยวจะพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้องเอ้ย อ๋อ อืม ผู้คนเต็มเลย และ เศร้าเมื่อยอยู่พี่น้อง น้องกุ้งน้องแกมน้องเตี้ยน้องปลา โอเคพี่น้องเนาะ เราขอจบกล้องไปก่อนแป๊บหนึ่ง เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ น่าจะประมาณสามนาทีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าน่าจะประมาณสามนาทีพี่น้องเอ้ย ดูเด็กๆเปิ่นเบิ้งอย่างไปหาเด็กก่อน อืม พาไปลินบอลไม้บัดนี้ไปลินบอลไม้ป้าสิพาไปดอก ไปโลด <laughs> เออโดย
อย่าลงลอกนี่บ้าน
แมน
ตื้นๆนึง
ไปไป เดี๋ยวให้สิไปเบิ่งน้ำก่อน ย่านมันเลิกเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนไป พูดพูดไปบ่ น้องน้องปลานี่ไปบ่ไปขี่น่ะมันบ่เลิกน้ำตัวน่ะ เออพากันขึ้นไปพูดเด้อ บ่เลิกบ่เลิกนี่ขึ้นตัวนี้
ไปใช้ไปใช้
บ่เลิกไปลงไปลงเบิ่งก่อนตัวนี้นี่ ให้น้องปลาลงเบิ่งก่อนว่าเลิกบ่ ไป เออ แมนมันมันเลิกแต่ตัวเดียวตัวนั้น โดยให้น้องเพิ่นขึ้นไปขี่ตะลูด
ต้องย่างไปขึ้นภาคพุทธ
บอล
ไปไปนี่ไปหรือเปล่า
ลงเบิ่งก่อนว่าเลิกบ่
ไปนี่บ่
ให้ให้เพิ่นลงเบิ่งก่อนว่ามันเลิกบ่นะ ลงเบิ่งเด้อน้องปลา เลิกบ่ อ๋อเพียงคอ เบิ่งเด้อน้องเตี้ยลอยน้ำเป็นอยู่ที่ บ่เป็นแล้วบ่ไปเด้อ โอ้น้องปลาเพิ่นน้องเลยเนาะ ปลาโธ่ไปแล้ว โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องจะใส่ก็เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งกันเด้อ ทางเด็กๆ บ่กล้าไปก็อยู่นี่ก็ได้ <laughs> ว้าพุ่นเนาะ ให้น้องเขาเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้พี่ ครับ เขาไม่กลัวเขากลัวเขาไม่กล้าไป โอ้ตุสิทธา น้องๆคนขึ้นไปเทิงผู้พี่น้องเลย จังหน่อยทาน้อง น้องเตี้ยกับน้องปลาลงมาพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อ
ไม่มีผัวด้วย
<laughs> ไปได้สิลงมาก่อนเนาะ ลงมาลงมา น้องปลาบอสลงมาก่อน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว น้องปลาลงมาแล้วเด้ เอ็ด ตุ้มว้า <laughs> เออ น้องเตี้ยปกล้าลง <laughs> น้องเตี้ย
ใครพร้อมแล้วขอดูแก้วหน่อยได้ไหม มากับป้ากับแฟนชูแก้วหน่อยได้หรือเปล่าแล้ว สุดยอด
อ่าพี่ยอดเป็นเสียพี่น้องเนาะ โอ้โอ้ดาว ตัวสิกันลงมา เออ เออ พี่น้องเลย ตัวซีดเพิ่นพาลิ้นน้องๆลิ้นน้ำเนาะเนาะ ว่าน้องโทรศัพท์น้องตัวไซลงน้ำบ่ได้คือไอ้ตัวซีดเพิ่น เออ จักหน่อยจากสิพา น้องๆเพิ่นไปลิ้นพี่น้องเอ้ยปิดคลิปก่อนเนาะ ไปพี่เอาไปพักไหม <laughs> เดี๋ยวให้น้องๆเขาเล่น
ลูกเกียร์ลูกเกียร์ไปไหนไปไกลนะลูกเกียร์
<laughs>
ลูกเกียร์ลูกเกียร์ถึงไหม ลูกเกียร์ลูกเกียร์มาไกลแล้วลูก ไอ้ไปโอ้ลูกเกียร์ไปนู่น
นั่นไม่ไม่ใช่
นึกว่าเป็นลูก
<laughs> พูดอะไรเขาไปด้วยกันครับ ครับผม เออบรรยากาศเนาะ ไปบาทพี่น้องเลย น้องแกมอยู่ซ้ายพูดน้องกู <laughs> มาพี่มาพี่มาพี่ ขึ้นต้นนะขึ้นต้นนะ <laughs> พากัน โอ้น้องแกมมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ คันภาพเสียงบอสัดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ตัวสิตัวสิ
ไปไปขึ้นตรงนู้นนะลูกขึ้นขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้นแน่ แกว่าไปขึ้นตรงนู้นแล้วขึ้นมา
พุ่นทางขึ้นพุ่นพุ่น
ไปขึ้นตรงนู้น
แหม
บอขึ้นไปขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้น
น้องน้องแก้ม ขึ้นพุ่นเออไปขึ้นน้องกัน
ไหลลงมาดิขึ้นตรงนั้นไหลลงมาดิก็อยากลงวะ
บ่ขี่วะ
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เออโดยโดย
ไอ้ลูกแกมยกขึ้นแต่ลูกกุ้งอยากขึ้น
โดย น้องกุ้งขี่ก็ได้ แหมตัวเล็ก เออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอุบัติเหตุ <laughs> อ่าอ้าวเนี่ยพี่น้องโอ้น้องเตี้ยครับน้องปลาเนาะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งหยอกสาวบัวกันเด้อพี่น้องเด้อน้องสิน้องตุไซสิแกล้งเพิ่นเบิ่ง ไปเด้อแม่ไปเด้อแม่ไป <laughs> อ่าเป็นอะไรม่วนอยู่บ่ เด้อเธอ ยังไงนี่ป้าคักอันนี้เจ้าเห็ดเนาะโอ้ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยตัวซิดเป็นไก่น้ำเที่ยวเลยมันเห็ดเนาะ เออ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิขอตัวพาน้องๆเพิ่นลิ้นน้ำก่อนเนาะโดยเอาถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องตู้ไซแต่ต้นจนจบเนาะฝากทุกคนเบิ่งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เบิ่งแล้วก็ข้ามโฆษณาให้น้องตู้ไซแน่พี่น้องก่อนสิไปพี่น้องพาไปเบิ่งอีกภาพหนึ่งพี่น้องผู้น้องปลาเออเธอเบิ่งเบิ่งเพิ่นลิ้นเออโอ้ยตัวเสียนตัวเสียนมันสีหักมันสีหัก <laughs> โอ้โอ้มันสีลงก่อนกันเอาเอาเอาโอ้โอ้มันสีตกก่อนกันเอาเอาโอ้ <laughs> คักคักพี่น้องเนาะม่วนม่วนเอาไม่ได้พาน้องๆคนมาเพื่อนผ่อนคลายเนาะเออเห็นน้องๆเพิ่นมีความสุขกะดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องตู้ไซก็เชื่อว่าถ้าน้องๆปลาน้องเตี้ยเพิ่นมีความสุขเนาะ เอฟ ซี ก็มีความสุขคือกันพี่น้องเอ้ยโดยเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็เม่นมาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าอ่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะโดยโอเคสุดท้ายนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนสบายดีเด้อสบายดี